สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำหมูชิ้นน้ำใสค่ะ ตั้งหม้อเติมเกลือแกงลงไปประมาณหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะค่ะ เอาตามปริมาณสัดส่วนของของเราค่ะ ข่าตะไคร้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเขียวแล้วก็กระเทียม พอน้ำเดือดสุดๆแล้วเราค่อยนำหมูชิ้นที่เราหั่นล้างสะอาดเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เปิดไฟให้แรงเลยนะคะ วันนี้เป็นเมนูสั้นๆง่ายๆค่ะ เป็นเมนูที่ได้ถ่ายทำตอนที่ทำกับข้าว เพื่อที่จะไปใส่บาตรให้คุณพ่อค่ะ แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอเอาไว้มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ สั้นๆ พอหมูสุกดีแล้วเราก็มาเติมความเผ็ดแซ่บที่มีกลิ่นน้ำหอมของพริกขี้หนูสวนลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปรุงนัวด้วยผงรสดีกลิ่นหมู ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามสัดส่วนของที่ใช้นะคะ ผงชูรสนิดหน่อยสำหรับท่านที่ทานก็เติมใส่ลงไป ต่อไปก็กลิ่นหอมที่ต้องใส่ในน้ำต้มยำนะคะ ก็มีใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ ช่วงนี้เราก็จะให้หมูนั้นน้ำเดือดอีกรอบนะคะ เรามาเติมรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ จริงๆแล้วจะใส่แต่มะนาวอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่พอดีช่วงนี้มะนาวราคาค่อนข้างแพงแล้วค่ะ ลูกนึงก็ตกไปหลายตังค์ก็เลยปรับใช้ด้วยการเติมน้ำมะขามเปียกลงไปด้วยค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ล้างบุบเรียบร้อยใส่ลงไป ตามต่อด้วยมะเขือเทศสีดาใส่สีสันแล้วก็รสเปรี้ยวหวานของมะเขือเทศใส่ต้มยำ เมนูวันนี้ใช้หมูนะคะ เติมนัวต่อด้วยน้ำปลาค่ะ ชิมดูแล้วความนัวยังไม่พอ ใช้ปริมาณน้ำเยอะเป็นน้ำต้มยำนะคะ ก็ค่อยมาเติมน้ำปลาได้กลิ่นหอมของน้ำปลาด้วยค่ะ ตักชิมรสชาติเพื่อที่จะปรุงในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เมนูอาหารที่ทำเพื่อเอามาฝากเพื่อนๆในช่วงนี้ เพราะว่าต้องทำน้ำพริกนะคะ ก็เลยตอบเพื่อนๆเขาช้ามาก ต่อไปก็เติมรสเปรี้ยวให้มีกลิ่นน้ำหอมด้วยน้ำมะนาวสดนะคะ แล้วก็ใส่ความเผ็ดแซ่บให้กลิ่นหอมไล่หวัดด้วยใบกะเพราสวนค่ะ เมนูการต้มยำนี่ก็จะคล้ายๆกันค่ะ เพียงแต่เราเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน แล้วก็เติมกลิ่นหอมแล้วก็รสเผ็ดแซ่บด้วยพริกแห้งทอดค่ะ นี่ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ